ราคาน้ำมันดิบปรับลงหลังธนาคารกลางหลายประเทศขึ้นดอกเบี้ย วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยวิเคราะห์สถานการณ์ราคาน้ำมัน บริษัทไทยออยล์จำกัดระบุว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบกับราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลง คือหลังเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดกล่าวในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ถึงแนวโน้มที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มเติมในปีหน้าค่ะ แม้คาดการณ์ว่าอาจส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอย ต่อมาในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารกลางอังกฤษและธนาคารกลางยุโรปได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อเช่นกัน โดยราคาน้ำมันเวสต์เท็กซัสซื้อขายเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ลดลงลบ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญสหรัฐ และราคาน้ำมันเบรนท์อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ลดลงลบ หนึ่งจุดสี่เก้า เหรียญสหรัฐค่ะ นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ ซึ่งลดความน่าดึงดูดในการทำสัญญา เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์ทำให้ราคาน้ำมันแพงขึ้นสำหรับผู้ถือครองสกุลเงินอื่นค่ะ